สวัสดีครับ กินข้าวด้วยกันครับ แกงเห็ดครับ แกงเห็ด แกงเห็ด
โอเค
ไปเก็บมาจากประเทศลาวตะคืนนี่ครับ ไปเก็บเห็ดมาจากประเทศลาวตะคืนได้เห็ด หูหนูกับเห็ดนางฟ้า
คือว่าไผ
กินข้าวกับแกงเห็ดครับ ล้ำนะครับ แกงใส่เกลือ ช่วงนี้กินมังสวิรัติอยู่ ออกพรรษาค่อยว่ากันใหม่จิ้นรอออกพรรษาเนาะ ตอนนี้กินมังกินเจอยู่ครับ แกงใส่เกลือ นะมีห่ามีกะปิอะ <laughs> ข้าวนึ่งครับ ใส่ผักละใส่ผักเสี้ยวครับ เห็ดไปเก็บมาจากประเทศลาว โอเคนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ ขอลงแค่นี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ